วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องเล่าให้ฟังว่า ไม้ไผ่เนี่ยกอเดียว เราสามารถกินได้ถึง3บ้านไม่ต้องปลูกมากครับ ต้องปลูกมากไม้ไผ่กิมจูเนี่ยเขาจะออกหน่อดี น้ำก็ไม่ต้องมาลด อาหารฟรีครับปลูกครั้งเดียวเหมือนลงทุนครั้งเดียว เหมือนลงทุนครั้งเดียวเนี่ยหน่อเขาจะได้กินตลอด ไม่ต้องไปปลูกมากครับ เพราะปลูกมากก็ขายไม่ได้ครับ ขายไม่ได้อย่างไรขายได้ก็ราคาถูกแต่ว่ามันก็ประหยัดถ้าเรากิน ของเราเองบ้างเนี่ยเราก็จะลด ค่าอาหารได้นิดนึงไม่ได้มากแต่ก็ได้ประมาณนึงเพราะค่าเงินมันสูงมาก ทุกวันนี้อยู่แบบที่กินของตัวเองมั่ง ครับ ไม้ไผ่ใช้ลำกินนอก็มีพอสมควรครับไม่มากไม่ต้องมากชีวิตเราเอาแค่นิดนิด นิดนิดนิด ชีวิต ถ้าเรา ปลูกพืชแบบนี้นะครับเนี่ยครับจะไม่ย่อท้อและไม่ถอยครับ คือเขาเรียกบุกครับอันนี้คือบุกครับ ต้มได้ต้มหวานได้ทำหวานได้ แกงได้ ตัวนี้ก็จะขยายซื้อมาหน่อเดียวนี่ขยาย สามารถ ทำได้เป็นสวนครับ ปลูกปีเดียวนี่หน่อเขาจะได้เป็นร้อยหน่อ ถ้าเราขยัน ขอให้มี ความขยัน ถ้าไม่มีความขยันมันก็อยู่ตรงไหนก็ลำบากครับ คิดว่านะครับเพราะว่าไปทำงานเป็นลูกน้องเขาก็ต้องขยันครับไม่ขยันแล้วเขาก็คัดออก แล้วโรงงานทุกวันนี้ก็เปลี่ยนการใช้ เครื่องมือต่างๆ เหมือนเรียนนะครับเรียนทุกวันนี้ก็แย่นะครับการเรียนผมบอกว่า ไปเรียนเทคนิค ไปตะไบเหล็กตะไบค้อนเนี่ย ทุกวันนี้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วน่าจะไปเรียนพวกระบบ ขนาดรบเขายังใช้ ลูกปืนแบบบังคับรบแล้วก็ไม่ได้มาใช้ดาบใช้ มีดฟันหรือปืนยิงกันแล้วครับ ทุกวันนะครับ ใช่ไหมครับ แล้วถ้าส่งลูกเรียนไปเทคนิคเนี่ยมันไปตะไบเหล็กอะไรเงี้ยผมว่ามันช้า มันไม่ทันกับยุค สำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆนะแต่คนแก่นี่ คิดคนละอย่างเด็กต้องคิดคนละอย่างจะให้คิดเหมือนกันไม่ได้นะโลกนี้ต้องอยู่กันคนละแบบคนละอย่าง ไปคนละแบบคนนึงเป็นหมอคนนึงเป็นครูคนนึงเป็นตำรวจ มันจะอยู่ด้วยความหลากหลายนะครับ คนนึงทำสวนก็จะพอได้ขายของในสวนไปให้คนเป็นตำรวจได้กินมั่ง ครับ ทุกอย่างนี่มันต้องเกื้อกูลกันครับ เหมือนต้นไม้นะครับ ต้นไม้อย่างใบยางอย่างเงี้ย ใบกล้วยลงมาใบกล้วยก็ได้กินฮะ อย่าไปเผาอะครับ ผมไม่แนะนำเผาเท่าไหร่ เผาก็ดีครับ มันจะเป็นแคลเซียมเป็นปุ๋ยอีกตัวหนึ่ง ที่ผมมาสังเกตและผมศึกษาดูนะครับ แต่ก็ต้นยางนา ครับ ลองปลูกแล้วมันจะมีแย่งอาหารกันเหมือนคนครับ เหมือนคนนะครับ สองพี่น้อง คนไหนขยันกว่าก็โตกว่า คนไหนมีความสามารถหาเงินได้กว่า ใช้สมองสองแขนสองขา พ่อแม่มีไว้ให้แล้ว มีสมอง คนไหนมีสติปัญญาก็โตกว่า คนไหนเก่งทั้งคู่ บางต้นถึงกับเหลืออยู่ต้นเดียวแล้วครับ ต้นไหนไม่มีสติปัญญาไปหลงกินยามุงยาม้า มันก็ตาย โดนสังหารตายก็เหลืออยู่ต้นเดียว เปรียบเสมือนคนนะครับ ถ้าคนไหนเก่งทั้งคู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็พอหากินสูสีกันครับ ไอ้คนไหนนี่ขี้เกียจมากหน่อย มัวแต่ดูโทรศัพท์มากเกินไป มันก็จะไม่ทันต้นนี้นะครับ เปรียบเสมือนคนนะครับ เขาถึงบอกใฝ่หาความรู้ โซเชียลทุกวันนี้บางคนก็ดูโทรศัพท์ได้ตังค์เยอะกว่าปลูกต้นไม้นะครับ มันไม่มีคำว่าแน่ครับ มันอยู่ที่คนอยากได้หรือคนไม่อยากได้ ถ้าคนอยากได้นี่ มันก็ได้ครับ ถ้าคนไม่มีความอยากนี่ครับ ไม่มีความ